ทุกคนครับ ไปเราไปวัดโคกช้างกันตอนเย็นๆโอ้ดูพระอาทิตย์สิ กำลังจะตกดินแต่ก็แรงอยู่นะเบาๆหน่อยนะฮะ จะไปวัดโคกช้างวัดเทพกุญชรทุกคน เพื่ออะไรรู้ไหม จะทำให้ทุกคนรู้เส้นทางว่าออกจากโรงแรมง่ายดายมาก มีวัดอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เดินเข้ามาจะเป็น ถนนโคกช้างไล่ซอยมาเลยนะครับจนเจอเซเว่นนี่โคกช้าง13ก็จะเป็นโรงแรมเลอปาร์คนะครับทุกคน เนี่ยเข้ามาประมาณสัก 300-400 เมตรเนาะ จากโลตัสตรงนั้นจะมีโลตัสโคกช้าง นะครับ บรรยากาศดีมาก นะครับอีกสักพักหนึ่งก็จะมืดมิดทุกคน และก็เราก็จะสุมหัวฝังหัวอยู่ในโรงแรมสบายๆเดินชมนี่มีสวนกล้วยเล็กๆนะครับ ตรงข้างหน้าจะมีตะบองเพชรสวยมากเราไปขอเขาไหม เอาไปปลูกเหมือนกับเขาทิ้งนะครับทุกคน นี่ฮะทุกคนตะบองเพชรสวยมาก ตะบองเพชรสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
ดูสิ ขายเหรอเนี่ยขายยังไงอะ
แล้วแต่ชนิดครับ
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ดูสิ สวยๆ ใครสนใจ นะฮะ สวยงามมากอันนี้เป็นร้านของพี่เขาค่ะทุกคน เราก็ใครสนใจก็มาได้ค่ะโคกช้างซอย10เนี่ยค่ะ ซอย10ทุกคน นี่ก็จะมีเกล็ดมังกร อ๋อนี่ต้นเกล็ดมังกร เนี่ย นี่ค่ะ สวยจังเลยเกล็ดมังกรทุกคน นะฮะ เกล็ดมังกร ใครสนใจไปปลูกนะฮะดูสิเขาทิ้ง ทุกคน นี่ค่ะ เขาทิ้งค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือเข้าไป จะเจอเลอปาร์คนะฮะ แล้วก็ โอ้ดูร้านนี่เป็นรูปในหลวง รูปในหลวงทั้งนั้นเลยทุกคนที่นี่คน Pitsanulok เนี่ยเขาจะเทิดทูนรักสถาบันนี้ดอกผกากองป่าทุกคน สวยมากสีส้มเหลืองแสดนะจ๊ะ อันนี้ต้นข่อยอ่ะทุกคนต้นข่อย ไบต์เบอรี่ ไม่ใช่ต้นข่อยเขาเรียกว่าต้น ตะขบค่ะ ตะขบ ทุกคน ออกมาแล้วก็จะเจอโลตัสเห็นไหมฮะ เลี้ยวขวาไปวัดช้างโคกช้างกันทุกคน นะฮะเดินไปแป๊บๆเนี่ยจะถึงป้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไป300 เมตรทุกคนครับ จะมีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่มหึมาเขาเรียกนะฮะแล้วก็หลวงพ่อทันใจ ไอ้ไข่นะครับทุกคน เป็นที่ที่สมเด็จพระนเรศวรฝึกช้างเลี้ยงช้างไว้นะครับสมัยก่อน ก็เลยเรียกว่าวัดโคกช้างทุกคน ตรงไปจะเป็นครัวเจ๊เหนียวนะครับ นี่นะครับทุกคนตรงไปจะมีวัดตาลสุวรรณที่สวยมากๆครับที่บอกว่าจะมีเอาต้นตาลมาทำกับไม้สักเป็นโบสถ์สวยมากเป็นสีเหลืองทองแล้วก็มีปูนปั้นด้วยนะปูนปั้นแบบเป็นแกะสลักสวยงามมีพญานาค4สายพันธุ์สีเขียวสีแดงสีเหลืองสีดำอะไรประมาณนี้นี่ฮะ ป้ายวัด หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่300 เมตรก็เข้าไปวัดเดียวกันนะครับมีท้าวเวสสุวรรณพระราหูองค์ใหญ่พ่อขุนศรีขุนแม่ย่า นะครับขุนแม่ย่าสุโขทัยแล้วก็ไอ้ไข่ด้วยทุกคน จะมีสวนสาธารณะอยู่ข้างซ้ายมือ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะมีคลองเนาะเขาเรียกคลอง โคกช้างนี่แหละแล้วก็วัดโคกช้างก็คือวัดเทพกุญชรโอ้ องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่สวยมากสีชมพูทุกคนมาเข้าฝันแม่ชีไงให้สร้างนะฮะทุกคน นะตอนนี้เริ่มดังมากพอทราบว่านั่นฮะเหลืองทองพอทราบว่าเป็นที่ที่สมเด็จพระนเรศวรเคยเลี้ยงช้างเคยอยู่ที่นี่ก็ทำให้วัดเนี่ยเริ่มมีชื่อด้วยไปพร้อมๆกันทำให้คนมาทำบุญมากขึ้นแล้วก็วัดก็เขาเรียกว่ามีวัตถุมงคลมีพระพิฆเนศมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนก็มาสักการะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปช่วยคนดีๆนะฮะให้จนก็หายจนให้รวย นะฮะนี่ อันนี้ต้นแคนาใช่ไหมอ๋อนี่แคนาเรานึกว่าปีบกาสลองดอกมันอ๋อกาสลองถูกแล้ว ตอนนี้กาสลองทุกคน ดอกปีบคล้ายๆกับหน้าโรงแรมเลอปาร์คที่เป็นเขาบอกเป็นแคนาแต่นั้นจะดอกใหญ่ฮะ นะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมนี่คือดอกปีบที่เขาเอาใบไปสูบแก้โรคหอบหืดทุกคน ซึ่งที่หน้าโรงแรมจะไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าดอกแคนาดอกจะใหญ่ที่เขายัดบะช่อหมูบะชอ แล้วก็เอาไปต้มอะฮะ เอาไปต้มทอดก็แล้วแต่นะแต่นี้เป็นดอกปีบเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด ของ จังหวัดพิ